สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jurassic World Evolution 2 นะครับ สัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 10 กันแล้วนะ โอเคเราก็จะไปเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับเจ้าฝูงคาโนทอรัสนะครับนี่เลย ก็ สำหรับเจ้าคาโนทอรัสนะครับก็มีกรงเป็นของตัวเองสักทีนะนี่ผมทำเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นกรงของเขาเลยนะ อยู่ใกล้ๆกับกรงแรปเตอร์นะครับ ข้างๆกันเลยแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใหม่ของ เจ้าคาโนทอรัสของเรานะครับ เรามาดูค่าความสุขสบายของเขากัน ความสุขสบาย 100% นะครับ พื้นที่อาจจะแคบนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็น้ำทรายเหยื่อสภาพพื้นที่ก็โอเคทุกอย่างนะ ทีนี้เจ้าคาโนทอรัสของเราก็จะอยู่อย่างสงบสุขนะครับ ไม่มีทีเล็กมาคอยล่าแล้วนะ โอเค ก็ตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะ แล้วก็สำหรับเจ้าทีเล็กนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ทีเล็ก2ตัว แล้วก็เจ้าคอมซ็อกนาทักที่เราปล่อยไปใน part ที่แล้วเนาะนี่นะ <laughs> เจ้าตัวเล็กสามารถอยู่กับพี่ใหญ่ได้นะครับ ก็พี่ใหญ่จะได้ไม่เหงานะ แล้วก็ในส่วนของกรงกินพืชนะ ผมได้ทำการปล่อยเจ้าคอมซ็อกนาทัศไปแล้วเหมือนกัน นี่นะ บริเวณนี้นะครับที่ผมสร้างให้เขาก็เป็น บริเวณใกล้ๆกับน้ำแล้วก็มีพื้นที่ทรายนะครับ ความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงบ้างไหนดูหน่อยสิ ความเป็นอยู่ของเขาค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าประชากรค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่า <laughs> กรงมันใหญ่นะ แล้วก็เขาเดินไปกันทั่วแผนที่เลยดูดิ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยเพิ่มเข้าไปนะ เพราะว่าผมฟักไข่เอาไว้ละนี่ ทั้งหมด9ตัวนะ ปล่อยเข้าไปอีก เอากดผิด โอ้โห งานหยาบแล้วทีนี้ นี่นะเป็นฝูงตัวเล็ก เราต้องมายิงยาสลบนะ9ตัว <laughs> แล้วก็เรียกฮอมา มอบหมายงาน 9 ตัวยิงไปนะเพื่อน ไม่รีบนะครับสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เขาค่อยๆยิงยาสลบไปทีละตัวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูความเป็นอยู่ของเจ้าพวก กินพืชกันบ้างนะครับ ว่าเราปล่อย คอมซ็อกนาทัศเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะโอเคหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมขอฉีดยาสลบเจ้า4ตัวนี้ก่อน โอเค นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลย เป็นพี่ใหญ่ของเรา พี่เบิ้มในกรงนี้นะ ก็คือเจ้าแบคิโอซอรัสนะครับ เป็นยังไงบ้าง อยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า สำหรับเจ้าคอมซอกนาทัศไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ ก็เฉยๆนะอยู่ด้วยกันได้นะ พี่ใหญ่โอเคนะครับแล้ว คนอื่นว่าไงเรามาดูพาราซอกันบ้าง พาราซอก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไรเหมือนพี่ใหญ่เฉยๆนะ ตัวนี้ก็โอเคนะแล้วก็ไทเซเลคอปว่าไง ไทเซเลคอปก็โอ้โหเป็นที่ชื่นชอบเลยนะครับชอบคอมซอกนาทัศนะเจ้าตัวเล็ก นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าไทเซเลคอปแล้วก็เรามาดูแองกิโลซอรัสกันบ้าง แองกิโลซอรัสว่าไงอยู่กับเจ้าพวกตัวเล็กได้หรือเปล่า แองกิโลซอรัสแองไคโลซอรัสนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ชื่นชอบเจ้าคอมซอกนาทัศด้วยซ้ำนะ ก็สำหรับเจ้าคอมซอกนาทัศนี่ก็เป็นที่ชื่นชอบของไดโนเสาร์ทุกตัวเลยก็ว่าได้นะ <laughs> อยู่ได้ทั้งกินพืชแล้วก็กินเนื้อนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อมันจะหลุดออกจากกรงได้นะครับถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ ตัวเล็กเนาะมันหลุดออกมาได้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หลุดออกมานะก็ยังอยู่ในกรงของทีเล็กอยู่นะ โอเค แล้วก็ ตอนนี้ก็สลบหมดแล้วเรามาขนย้ายเจ้า ตัวเล็กกันก่อน โอเคก็ทำการขนย้ายทั้ง9ตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอแค่ขนส่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเจ้า คาโนทอรัสนะครับเดี๋ยวไปปล่อยก่อน ปล่อยออกมา4ตัว ดูนะครับเป็นไงผมอยากดูฉากตอนปล่อยนะก็เลยปล่อยออกมาจากพื้นที่ข้างหลังนะ นี่นะครับออกมาเป็นฝูงเลย ที่จริงเราสามารถย้ายไป เลยก็ได้นะครับแต่ว่า <laughs> ก็อย่างว่าเนาะอยากเห็นตอนมันออกมา มอบหมายงานนะครับ4ตัว โอเค แล้วก็ใน part ที่10นี้นะครับในไดโนเสาร์ตัวที่10เนี่ยผมก็ทำการคิดเอาไว้แล้วนะว่าจะเอาตัวอะไร ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับถ้าใครดูภาพยนตร์กันมานะเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันไม่มีในชีวิตจริงนะมีแค่ในภาพยนตร์นะครับเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสมนะครับ พูดแบบนี้ก็น่าจะ เอกขึ้นมาในใจแล้วนะว่าคือตัวอะไรก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยที่ผมจะทำการฟักขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเจ้าอินโดเมนัสเล็กนะครับที่ผมจะทำการฟักขึ้นมาเป็นไง สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีฉายาเป็นภาษาไทยด้วยนะรู้ไหมก็คือ ราชินีแห่ง ความไม่เชื่องนะครับเจ้าตัวนี้จะไม่มีทางเชื่องเด็ดขาดเพราะว่าเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดนะ DNA ของเขาก็ปรับแต่งมาจากหลายๆตัวเนาะ ทั้งไดโนเสาร์นะครับแล้วก็ทั้งสัตว์ใน ยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นกบงูก็ถูกผสมเข้าไปนะแล้วก็สำหรับไดโนเสาร์ที่ ปรับแต่งเข้าไปก็จะมี DNA หลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทีเล็กแล้วก็มีเจ้าคาโนทอรัสด้วย นี่ถ้าสังเกตดีๆเห็นเขาบนหัวนี่ไหม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคาโนทอรัสนะครับแล้วก็ตัวอื่นด้วยนะที่มีเขา ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีนิสัยดุร้ายนะ เกรี้ยวกราดนะครับชอบโจมตีชอบรังแกชาวบ้านนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะไม่ชอบทุกอย่างเลยแล้วก็พื้นที่จะ ชอบป่าไม้ 48% สภาพพื้นที่ 48% นะครับคล้ายๆกับแรปเตอร์เลยว่าไหมเราก็จะทำการฟักเจ้าตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งผมก็คิดเอาไว้แล้วนะว่าจะไปปล่อยกรงไหนดี <laughs> เรามาดูจีโนมนะครับจีโนมของเขา มันจะมีความอ่อนแอนะแล้วก็ไม่มีความอดทนนะครับนี่คือนิสัยดั้งเดิมเลยเพราะว่ามันเกรี้ยวกราดนะ เดี๋ยวผมจะเอาความอ่อนแอออกไปแล้วกัน อ่ะ นี่นะครับเซฟไป โอเคก็เหลือความไม่อดทนนั่นก็คือมันจะทนกับสัตว์ตัวอื่นไม่ได้เลยนะ อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับจะโจมตีเขาอย่างเดียวเลย งั้นเรามาปรับแต่งให้นักวิทยาศาสตร์จัดการนะครับ โอเคให้ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์จัดการนะ ใช้เวลาทั้งหมด1นาทีโอเค แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคุณหมอคนหนึ่ง แดงแล้ว ทำงานจนเหนื่อยนะครับไปพักหน่อยอะ เหลือคนนี้เอาไว้นะเอาไว้ฟักไข่นะครับ เรียบร้อย เอาล่ะตอนนี้ก็สำหรับไข่อินโดเมนัสเล็กนะครับก็ฟักออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนเปิดตัวจะอลังการขนาดไหนนะ นี่นะครับก็ปล่อยไดโนเสาร์เลย ปึ๊บมาแล้วครับทุกคน เฮ้ยสีเขียวเหรอ โอ้โห มันพรางตัวนะครับเหมือนในหนังเลย ว้าว จริงๆมันตัวสีดำๆใช่ไหม โอ้โหหน้าตาดุร้ายมาก มาแล้วครับ โอ้โหไม่คำรามด้วยแบบมา
What can I say? The Indominus Rex remains my most inspired creation.
เงียบๆอ่ะล่าเหยื่อแบบสเตลอ่ะ เป็นสายซุ่ม โจมตีนะครับ
Nature can create a dinosaur, but
ลองด
only I can bring an Indominus Rex to life.
ู รายละเอียด ของตัวเขากันนี่เห็น เขาบนหัวไหมก็
To do so required a tremendous amount of research,
จะ มี <laughs> เขาบนหัวเหมือนคาโนทอรัสนะครับ
gene mixing, splicing and manipulation, and,
แล้วก็
of course, determination.
กรงเล็บเนี่ย เหมือนแรป เตอร์เลยว่าไหม
The end result is a hybrid dinosaur
เป็นไง เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสมนะครับ
that is both beautiful and deadly.
สุดยอด
An alpha predator among alpha.
For predators.
เป็น
So treat it with the care and respect it deserves.
นักล่านะครับ มีขนบนหัวด้วย <laughs> มันดูน่ากลัวนะว่าไหม สำหรับราชินีผู้ไม่เชื่องของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียกฮอมายิงยาสลบอ่ะ ตอนนี้เขาเป็นตัวสีอะไรดูสิ ออกเขียวๆนิดนึงเนาะใช่ไหม ดำๆเขียวๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอโดนยิงมันก็จะ <laughs> หยุดพรางตัวกลายเป็นสีดำนะครับ เมื่อกี้ยังพรางตัวอยู่นะ นี่นะพรางตัว เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามพื้นที่นะ ยิงให้โดนสักทีสิฮอ <laughs> ไม่สลบสักทีนะเดี๋ยวผมบังคับเองก็ได้มา นี่ตัวใหญ่มากนะยิงไม่โดนได้ยังไง โอเคทำการล็อกเป้ายิงเข้าไป อุ้ย เจ้าตัวนี้คือแบบยิงหลายลูกนะตัวอื่นนี่ยิงสองลูกนี่คือสลบนะครับ แต่ว่านี่ยิงเป็น 3-4 ลูกอะ่ะ กว่าจะสลบอะ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายมากรงนี่นะครับแรปเตอร์
Heading to collect the asset.
แล้วก็เรามาดูกันว่าเขาจะทำร้ายเพื่อนร่วมกรงเขาหรือเปล่า สำหรับแรปเตอร์เนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เฮ้ย ทำไมกรงมันแดงแบบนี้ล่ะเรียกรถมาซ่อมด่วนเลย หลุดใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล อย่าบอกนะว่าแรปเตอร์มัน แรปเตอร์มันหลุดเข้ามาหรือเปล่า ปัญหาใหญ่แล้วทุกคน ไม่เห็นนะว่าเขาพังกรงมัวแต่ดูนะครับ แรปเตอร์อยู่ด้วยกัน3ตัวเดี๋ยวผมฉีดยาสลบเจ้าแรปเตอร์ก่อน โอเคแล้วก็ เรียกรถมาซ่อมด่วนๆเลย ในส่วนของรั้วที่ถูกทำลายเนี่ยน่าจะเป็นของคาโนทอรัสนะครับที่ทำลาย เพราะว่า เขาน่าจะอยู่กันหลายตัวนะแล้วก็ มันพื้นที่มันไม่พอนะครับ เนี่ยพื้นที่ทรายไม่พอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต่อกรงเข้ามาอีกนิดนึงแล้วกัน
Asset transportation underway.
ต่อกรง ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะ มันเกือบจะชนกับกรงนกของเราแล้วนะเนี่ย แล้วก็โอ้โห ขอซ้ำกำซัดนะครับ หิมะตกอีกพายุหิมะมานะครับทำไมต้องมาช่วงเวลานี้ด้วย อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวสร้างประตูด้วย นี่นะครับ ตอนนี้ก็พายุหิมะก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาดูปัญหาต่างๆนะแล้วก็ดูดิปัญหารุมเร้ามากเลยนะ มีไดโนเสาร์ตายแฮะตัวไหนอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รถของทีม Ranger พังหมดเลย ผมจะต้องทำการซ่อมก่อน โอเค ซ่อมรถไป2คันเลย น่าจะโดนทำลายตอนไป ดูทีเล็กในตอนหน้าหนาวนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวไหนตายอ่ะ ไหนดูหน่อยสิ น่าจะเป็นกรง กินพืชนี่ว่าละ เป็นไทรเซราทอปส์นะครับ ตายด้วยวัยชราเนาะ โอเคก็ จัดการศพของเขาเรียบร้อย
Acknowledging asset collection request.
มีไดโนเสาร์ที่จะหลุด5ตัว <laughs> มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ ก็คือกรงทีเล็กนะครับ มันอาจจะหลุดออกมาก็ได้ แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ดูกรงนี้ดิ ตรงนี้คือสีแดงนี่คือโดนทำลายนะครับ ไม่ใช่สิ ก็คือโดนโจมตีนะกรงอ่ะ เดี๋ยวเราจะ พาทีม Ranger ไปซ่อมนะ ถ้าไม่ซ่อมนะครับ มันจะ โดนทำลายได้ง่ายเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของกรงเจ้าอินโดเมลัสเล็กเนี่ย เรา มาหาพื้นที่กันว่าเราจะให้เขาอยู่ในกรงไหนนะครับ
Asset being transported.
เอาไว้ตรงไหนดี ผมคิดว่าผมจะปิดตรงนี้แล้วกัน ปิดโซนนี้นะครับ เนี่ย ปิดเอาไว้กันทีเล็กกับอินโดเมนัสเล็กนะครับ แล้วก็จะทำโซนนี้ให้กับเจ้าอินโดเมนัสเล็กไปเลยนะ น่าจะพออยู่นะ โอเค เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาสร้างกรงระดับ5นะครับ ปลอดภัย สูงสุดนะที่ระดับ5 แล้วก็ ทำการปิดกั้นเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นกรงในกรงอีกทีหนึ่งอะ <laughs> แล้วก็ใส่นี่เข้าไปนะครับ โอเค ปรับพื้นที่มีป่า มีพื้นที่โล่งน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ายไป ย้ายเจ้าอินโดเมนัสเล็ก ไปที่กรงใหม่ของเขากัน
Picking up asset.
โอเค ผมว่าผมต้องทำป่าอีกนิดนึงอ่ะ เขาชอบพื้นที่ป่าเยอะๆนะครับ อ่ะ ก็ป่าตรงนี้แล้วก็เปิดพื้นที่ให้ทีม Ranger เข้าไปหน่อย ประมาณนี้เนาะ นี่นะเป็นที่อยู่ของ ราชินีผู้ไม่เชื่องนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เจ้าแองเคโลซอรัสบาดเจ็บ ผมว่าน่าจะบาดเจ็บจากพายุหิมะแน่ๆเลยอ่ะ
Transportation underway.
เดี๋ยวจะมอบหมายงานนะครับ ไป แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้เจ้าตัวเล็กด้วย เจ้า ตัวนี้นะครับ คอมซอฟนาทัศ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา อ๋อ อาหารไม่พอเหรอ ได้ ต้องเพิ่มอาหารเข้าไปนะครับ เพิ่มเนื้อเข้าไปอีกสัก2น่าจะพอแล้วล่ะ แล้วเรามาดูกันว่ากรงนี้ <laughs> เต็มไปด้วยเจ้าคอมซ็อกนาทัสนะครับนี่เลย ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณด้านหน้านะเนี่ยเห็นไหมอยู่กันเป็นฝูงนะ ในกรงนี้ก็ไม่ต่ำกว่า10ตัวแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัวเล็กของเรา แล้วก็ เรามาดูหน่อยว่า เจ้าอินโดมินัสเล็กไปถึงกรงหรือยัง ยังนะครับใกล้จะถึงแล้ว มีไดโนเสาร์บาดเจ็บ เรียกฮอมาจัดการ เป็นแองไคโลซอรัสนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้คือ เจ้าคาโนทอรัสเอาไปปล่อยกรงได้นะครับ เรามาดูความเป็นอยู่ของเจ้านี่กัน
Acknowledging asset collection request.
ตอนนี้ก็ปกติสุขแล้วพื้นที่อาจจะเล็กไปบ้างนะครับแต่ว่าก็โอเค แล้วก็สร้างน้ำให้เขาอีกนิดๆหน่อยๆเนาะ
Asset has been transported.
สร้างน้ำเพิ่ม จัดไป เราต้องปรับพื้นที่ก่อนนะครับ ปรับพื้นที่ โอเคได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ เทน้ำลงไปนะครับ
Transit has commenced.
น่าจะพอ นะ <laughs> พอนิดเดียวก็พอนะครับ แล้วก็ทราย เดี๋ยวย้อมทรายเข้าไปอีก ทราย นี่นะครับ ใส่ทรายเข้าไป มันยังมีเขียวๆเนาะเขาไม่ชอบนะครับเขาชอบแบบเป็นทรายเลยอะ โอเค ว่าไงเพื่อนพอใจหรือยัง สำหรับทรายก็โอเคนะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็มาดูอินโดมินัสเล็กกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสังเกตพฤติกรรมของเขากันแต่ว่าตอนนี้เขานอนอยู่นะ นี่เลยเราก็มาดูรายละเอียดของตัวเขากันนะครับ มันสังเกตที่ด้านหัวของเขานี่เห็นฟันไหมฟันแหลมคมมากนะครับ มีฟันยื่นออกมาด้วย แล้วก็มีเขาเนาะมีหนามนะครับ เต็มหลังเลยตรงนี้ดูอันตรายมากๆเลย แล้วก็ผิวหนังของเขานะครับดูดิ มันสามารถพรางตัวได้นะครับ ไม่รู้มันพรางยังไงเนาะเหมือนกิ้งก่านะครับ กรงเล็บขาก็สั้นนะครับแต่ว่าแหลมคม กรงเล็บมือนี่ไม่ต้องพูดเลยว่ามันยาวแล้วก็คมขนาดไหนนะ โอเค ก่อนนี้ก็ตื่นมาแล้ว แกะกำลังวิ่งเล่นอยู่เลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีนิสัยดุร้ายเนาะมันก็จะทำลายหรือว่ากิน สิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับในกรงเดี๋ยวรอดูได้เลยตื่นขึ้นมานี่ไล่กินแกะอย่างเดียวนะครับนี่เห็นไหม เอายังไงเรียบร้อยครับผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ในป่าเนี่ย แล้วดูเขาพรางตัวนะพออยู่ในป่าเดี๋ยวเขาจะพรางตัวนะครับเห็นไหมเป็นสีเขียวแล้วอ่ะ โอ้โหสุดยอด นี่นะครับ เป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนนะ แล้วก็ตอนนี้มีทีม Ranger รถพังตรงไหน พังอีกแล้ว โดนทีเล็กพังไปนะครับ เดี๋ยวเราขอซ่อมรถก่อน โอเค แล้วก็อินโดเมนัสเล็กตอนนี้อยู่ไหน นี่นะครับ หิวน้ำใช่ไหมล่ะ คอแห้งนะ มากินน้ำสักหน่อย หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้ก็มาวิ่งบนน้ำนะครับ แล้วก็ล่าเหยื่อใช่ไหม โอ้โห เหยื่ออยู่ในป่าอีกแล้ว มองใกล้ๆไม่ได้นะครับ งับขึ้นมาแล้วก็ตะบบ โอ้โห คือแบบ ตายอย่างเดียวอ่ะ งับนี่ก็ตายนะครับ โดนตะบบนี่ไม่ต้องถามหานะ ไม่มีโอกาสรอดเลยด้วยซ้ำ นี่นะครับ ก็พรางตัวเป็นสีเขียว แล้วก็นี่เขาดุร้ายนะ ก็คือเห็นแกะไม่ได้นะครับ ก็คือจะไล่กินอย่างเดียวเลยอ่ะ งำอร่อยเลย สุดยอดนะครับ แล้วก็นอน <laughs> ดวงตาเป็นสีแดงด้วยนะ ดูดิ คือรายละเอียดแบบเทพมากอ่ะ ผมชอบดีเทลมากเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ โอเค ไดโนเสาร์จะหลุด2ตัวฮะ ตรงไหนอ่ะ อ๋อ เป็นเจ้าคอมซ็อกนาทัศน์นะครับ แล้วก็หลุดออกไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> โอเค ส่งทีมฮอไปจัดการนะ หลุดไปได้ยังไง สำหรับเจ้าตัวเล็กนะครับ น่าจะผ่านจากช่องแคบนะ ช่องแคบเล็กๆตรงเนี้ยออกได้นะ ทีเล็กเรายังไงไปดูเจ้าอินโดมินัสเล็กหรือยัง ทีเล็ก เพื่อนบ้านกันนะ ใกล้ๆกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เห็นไหม <laughs> เป็นป่านะครับนู่นอ่ะ ก็คือเป็นเขตแดนของอินโดมินัสเล็กนะครับ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ดูสิ กำลังมีทีม Ranger เข้ามานะ ดูสิเขาจะโจมตีรถหรือเปล่า โอเค นั่นนะครับ รถกำลังมา นี่นะ เอาถอยหลังเลยเหรอ <laughs> รีบไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปดูดีกว่า อย่าเพิ่งออก นี่นะครับ เราจะมาดูในมุมของมนุษย์กันบ้าง เราสามารถเบี่ยงเบนเจ้าไดโนเสาร์โดยใช้พลุได้นะ เดี๋ยวผมจะเรียกเขามาอยู่กลางน้ำแล้วก็มาดูกัน โอเค เห็นพลุหรือเปล่าเจ้าแมวน้อย <laughs> แมวชอบเล่นนะครับ เลเซอร์ แต่นี่มันเป็นกิ้งก่านะ เห็นปะ มาหรือเปล่าดูสิ หิมะตกอีกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน ยังไม่เห็นนะ อยู่ตรงกรงเลย อยู่ตรงรั้วไฟฟ้านะครับ แล้วตอนนี้วิ่งไปวิ่งมาอยู่ กำลังวิ่งไล่กินแกะ โอ้โห สุดยอด มา ทีมแรงเจอร์ออกปฏิบัติการ เข้าไปดูไดโนเสาร์แบบใกล้ๆนะครับ นี่เลยเขาไปตรงพูแล้วนะ ระหว่างนี้เราก็จะ ทำการสังเกตเขานะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยดูดิ ใหญ่กว่ารถอีกนะ ลองถ่ายภาพดูนะครับ โอ้โห สุดยอด submit ไป
That's a nice shot.
ไปอยู่ตรงนู้นเลย นี่นะครับ ก็เล่นกับพลุอยู่นะ <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยไม่เป็นไรนะ เมื่อเขาเห็นพลุอ่ะ เราก็สามารถสังเกตเขาได้นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ ปึ๊บ โอ้โห รูปนี้สุดยอด ชอบอ่ะ ไหนลองกด R ดูนะครับ นี่ดูดิ แล้วมีหิมะด้วย โอ้โห รูปนี้ใช้ได้อยู่นะ ผมชอบอยู่ submit ไปนะครับ โอเค ก็ดูอย่างใกล้ชิดนะสำหรับเจ้าอินโดมินัสเล็กนะครับ ตัวสูงกว่าทีเล็กนะ สำหรับเจ้าอินโดมินัสเล็กนะครับ นี่ ถ่ายหลายๆรูปเลย มีใครอยากได้รูปบ้าง <laughs> โอเค ก็ สำหรับใน part นี้นะครับ ก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.